ยังไม่จบนะครับกับปัญหาของ JKN ที่มีประเด็นเรื่องของหุ้นกู้ มีประเด็นเรื่องของการยื่นศาลเพื่อของดการชำระหนี้ทุกกรณีล่าสุดนะครับ JKN เนี่ยนะครับมีประธานมีกรรมการของ JKN Global Group เนี่ยนะครับมหาชนเนี่ยนะครับได้ส่งรายงานต่อตลาดหลักทรัพย์ว่ามีกรรมการทั้งหมด 5 คนเนี่ยลาออก แต่ใน 5 คนนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีคนแรกก็บอกว่ามีปัญหาสุขภาพ คนที่ 2 มีภารกิจส่วนตัว คนที่ 3 เป็นประธานตรวจสอบ เป็นกรรมการบริหารความเสี่ยง และประธานกรรมการสรรหาและกำหนดค่าตอบแทนติดภารกิจส่วนตัวขอออก คนที่ 4 ขอออกเนื่องจากความไม่แน่นอนในธุรกิจในอนาคตของบริษัทเนี่ยเขากำหนดมาเลยเขาเขียนมาเลยนะคนที่ 4 บอกว่าเนื่องจากทิศทางและกลยุทธ์ในการแก้ไขปัญหาสภาพคล่อง และความไม่แน่นอนของการทำธุรกิจในอนาคตขอออกและคนสุดท้ายเนื่องจากทิศทางและกลยุทธ์เหมือนกันกับเมื่อกี้เลยก็กลายเป็นว่ามีกรรมการออกไปทั้งหมดเนี่ย5คน ซึ่งไม่มีคุณแอนจักรพงศ์นะครับคุณแอนจักรพงศ์ยังไม่ได้ออกนะครับ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับกรรมการทั้ง 5 คนที่ออกมาดังกล่าวเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไม่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจ และนโยบายการดำเนินธุรกิจของบริษัทอย่างมีนัยยะสำคัญ โดยบัดนี้บริษัทได้ดำเนินการสรรหาบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาปฏิบัติหน้าที่แทนแล้ว และได้มีมติแต่งตั้งกรรมการใหม่เข้าแทนตำแหน่งเดิมเรียบร้อยแล้ว แต่อย่างไรก็ตามการที่มีการปรับเปลี่ยนคณะกรรมการในช่วงวิกฤตแบบนี้ มันก็สะท้อนภาพของ JKN ของคุณแอนจักรพงศ์ว่าอยู่ในสภาวะไม่ปกติ นอกจากนั้นครับก็ยังมีนักกฎหมายหลายคนออกมาพูดว่าเริ่มจะมีการคนที่เขาเป็นเจ้าหนี้ของ JKN เนี่ยเมื่อเจอกระบวนการฟื้นฟูกิจการทำให้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ เขาก็ต้องหาวิธีการในการร้องศาลเข้าไปว่า JKN นั้นฟื้นฟูกิจการไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างไร เพื่อจะได้ไปยึดทรัพย์เอามาขายทอดตลาดชำระหนี้เฉพาะในส่วนของเขา ซึ่งตรงนี้แหละครับน่าสนใจว่าในกระบวนการฟื้นฟูกิจการในการหยุดการชำระหนี้ในระหว่างนี้ถ้ามันมีการขายทรัพย์สินถ้ามันมีการขายทรัพย์สินเขากลัวว่าทรัพย์สินมันจะหมดหรือเปล่า เชื่อไหมครับว่ามีผู้ที่ซื้อหุ้นกู้เอาเงินไปลงทุนในหุ้นกู้ของ JKN เนี่ยนะครับเขาไปยื่นสอบบริษัทของ JKN ของคุณแอนเนี่ยนะครับกับกรรมการตลาดหลักทรัพย์ว่าทำไมกรรมการตลาดหลักทรัพย์ถึงปล่อยให้บริษัทนี้เอาหุ้นกู้มาขายได้ และขณะเดียวกันพอมันเข้ากระบวนการฟื้นฟูกิจการไอ้หนี้ที่เขาเอาลงไว้ไม่ได้รับการชำระหนี้คืนเลยนี่แหละครับคือประเด็นใหญ่ของผู้ที่เป็นเจ้าของเงินกู้หุ้นกู้ที่ให้ดอกเบี้ยสูงในระยะเวลาที่น้อย แต่อย่างว่าแล้วนะครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่นักลงทุนก็ถามว่าอันเนี้ยมันผ่านการอนุมัติของกลต.นี่นาทำไมประชาชนอย่างเขานักลงทุนอย่างเขาต้องมารับผิดชอบด้วย เพราะนั่นหมายถึงว่าเขาเอาเงินไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ที่กลต.รับรองแล้วเงินมันศูนย์ว่ามันเข้ากระบวนการฟื้นฟูกิจการนี่แหละครับไม่จบไม่สิ้นนะครับสำหรับจักรวาลของคุณแอนจักรพงศ์ฉลามแอนของเรานี่เองวันนี้นะฉลามเจ็บหนักซะหน่อย